ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DARKZESTERz Channel วันนี้นะครับเป็นวันที่ ไม่ใช่สิวันที่ 30 เมษายนนะครับซึ่งเกมได้อัปเดต patch ใหม่เข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ใน dungeon raid บอสนะครับมันน่าจะเป็นอารมณ์แบบบอสโลกนั่นเองครับซึ่งอีก 5 นาทีบอสจะเกิดแล้วนะครับตอนนี้คนเข้ามาเยอะมาก ผมคิดว่าน่าจะเข้ามาทั้งเซิร์ฟนะครับ เรื่องไอ item นี้น่าจะเกี่ยวกับ damage ปะ ผมคิดว่าเขาน่าจะคำนวณ damage หรือเปล่า เพราะว่าคนมันเยอะ ถ้าแย่งของกันผมว่าคงเก็บไม่ทัน เขาน่าจะเป็น damage เหมือนหลายๆเกมที่เคยเห็นมานะใน raid บอส เราก็ต้องรอดูก่อนทุกคนเพราะว่า อันนี้ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับแล้วก็ตอนนี้เซิร์ฟเพิ่งเปิดเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณ เวลาบ้านเราก็ประมาณ 7 โมงเกือบเกือบ 8 โมงแล้วนะครับซึ่งบอสเกิด 8 โมงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็วิ่งเล่นรอบๆนะโหแล้วคนเซิร์ฟผมเยอะจัด <laughs> ดูดิ เยอะมากนะครับ <coughs> โอเคทุกคนตอนนี้บอสเกิดแล้วนะครับ โอ้โหคนเยอะจัดเฮีย เกินไปปะวะ ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะ <laughs> raid บอสเนี่ยมันมีหลายรอบนะทุกคนนะมันมีเนี่ย ถ้าเป็นเวลาไทยก็8 โมง 11 โมงบ่าย 3 ทุ่มหนึ่งแล้วก็5 ทุ่มนะครับ มีอยู่5เวลาคือเราลง ได้ตลอดแล้วก็มันมีภารกิจรายวันแล้วก็รายสัปดาห์ด้วยซึ่งเราจะได้โมเลออน5 เม็ด <coughs> แล้วผมไม่รู้ว่าจบบอสเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง ถ้าสมมุติจบบอสแล้วได้แบบ กล่องเข้าทุกคนนะผมว่า ทุกคนในเซิร์ฟน่าจะเติบโตกันหมดปะ น่าจะแบบไปได้ไกลกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องทำของเพิ่ม เนี่ยเราหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ไม่งั้นเราโดนแซงแน่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องลงตลอดตลอด ถ้าเราพลาดแม้แต่แบบ เขาเรียกว่าอะไร แม้แต่ครั้งเดียวเราอาจจะตามคนอื่นไม่ทันเลย เพราะฉะนั้นเราต้อง มาตลอด ต้องรอดูว่าเราจะได้อะไรนะดูนะ อันนี้เราก็ตีไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยอะตอนเนี้ย <laughs> เยอะคนเป็นร้อยอะ เหมือนมันจะจำกัดคนด้วยนะที่ผมคิดเพราะว่าเนี่ยอีก2คนเขาที่อยู่ในตีผม เหมือนเขาจะอยู่อีกห้องหนึ่งนะ มันน่าจะจำกัดด้วยแหละเพราะว่าถ้าคนเข้ามาทั้งเซิร์ฟจริงอ่ะที่แค่นี้ไม่พอหรอก <laughs> ไม่มีที่ให้ยืนอ่ะผมบอกเลย มันน่าจะจำกัดด้วย ดูทรงแล้วแต่ว่ามันจะสุ่ม คนที่เข้ามา แล้วผมดันเข้ามา เจอสองคนนี้พอดีกิวผมเองนะครับ <laughs> โอ้ยผมขอแค่อย่าหลุดก็พอตอนเนี้ย ขอแค่อย่าหลุดก็พอ ถ้าเป็นไปได้นะ เพราะว่าตอนนี้คนสังเกตดีๆคนเริ่มน้อยแล้ว ตอนแรกคนเยอะกว่านี้อีก หลุดกันไปเยอะนะครับเมื่อกี้คนในที่ผมก็หลุดไปแล้วคนหนึ่ง ตอนนี้คนเริ่มน้อยแล้ว <coughs> เริ่มลดลงไปเยอะ แล้วบอสมันเท่มากผมหาทำปกคลิปกัน <laughs> หารูปหามุมหารูปทำปกคลิป โอ้ยเฮ้ยทำไมตอนนี้คนมันเริ่มน้อยๆวะรู้สึกว่าคนมันเริ่มน้อยลง <laughs> น้อยลงไปเยอะจัด แล้วพี่แกไม่ตีบอสเลยพี่แกยืนอยู่ข้างนอกอย่างเดียว <laughs> ดีนะที่ผมมี VPN อ่ะทุกคนผมว่าที่คนหลุดกันไปเยอะเพราะว่าเขาไม่ได้ต่อ VPN นะซึ่ง มันช่วยได้นะเนี่ยอย่างผมก็ยืนจนบอสจะตายแล้ว ใครไม่มี VPN ส่วนใหญ่ก็หลุดไปหมดแล้วครับ ถ้าไม่อยากหลุดเข้ามาก็ไปยืนมุมๆสักมุมนึง แต่คุณจะไม่ได้ตีบอส <laughs> ตอนนี้เลือกบอสก็ใกล้จะตายแล้วเรามาลุ้นว่าถ้าบอสตายเนี่ย ของจะตกหรือเปล่า ตอนเนี้ย เดี๋ยวนี้ที่อยากรู้คือมันจะให้ของกันยังไง ตอนเนี้ย เชีย โคตรเท่อะไอสัตว์ตัวเนี้ย สัตว์ใหม่เข้ามาอย่างเท่เลย เออว่ะ บอสโลก มันเป็นคอนเทนต์แรกของเราใช่ไหมแสดงว่าจบบอสโลกรอบเนี้ย
กวนตีนขมับแม่ง
เฮ้ยดีนะเราเข้ามาได้ทุกคนเฮียกูเชื่อมต่อทันทีได้เว้ยกูหลุดวะ เฮ้ยของตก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  ไม่มีใครเก็บกูเก็บเองไม่มีใครเก็บกูเก็บเองอะไรกันบินอะไรกันบินอะไรกันบิน โอ้ยผมได้เยอะจัดได้เยอะจัด ไอ้เหี้ย ดีนะกูเข้ามาทัน กูกำลังจะท้อเลยแต่ แม่งหลุดเฉยเลยทุกคนเมื่อกี้เนี่ยเลือดบอสเหลือครึ่งหลอดอ่ะผมหลุดอ่ะดีนะผมเก็บของได้ เข้ามาทันเฉยเลย ไปได้อะไรบ้างวะน่ะ เหมือนจะเป็นแค่พวกอะไรการบินวะ อะไรการบินเยอะนะครับผมได้บ้างหรือเปล่า อุ้ยได้อะไรการบินมา3นะครับได้ก้อนขน หนังธรรมชาติ โอ้อะไรการบินเยอะจัดแล้วก็มีแพ็คเด้งนะครับ แพ็ค ประมาณ300นะครับ ได้ที่สุ่มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เชี่ย แล้วก็รับรางวัลอะไรอ๋อโอเคก็คือ1อาทิตย์ถ้าเราลงครบเนี่ย5เวลาเนี่ย เราจะได้โมริออน5เม็ดนะครับซึ่ง โอเคนะถ้าเกิดคุณพลาดแม้แต่ รอบเดียวก็คือคุณหมดสิทธิ์แล้ว ไอ้พวกเนี้ยหมดสิทธิ์เลย แล้วก็มันได้เหรียญสนับสนุน500ด้วยนะครับซึ่งเยอะมากๆเราเอาเก็บไว้ซื้อ skill ได้นะ เราเดินดูรอบๆเนี่ยเชี่ยผมกำลังจะท้อแท้เลยเมื่อกี้นี่หลุด แบบ อะไรวะดีนะแม่งเชื่อมต่อได้ <laughs> โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับคลิปนี้แม่งมีหลายเหตุการณ์จัดเลยผมนึกว่าผมจะหลุดแล้วเข้ามาไม่ได้แล้วนะครับก็โชคดีที่ผมยังเชื่อมต่อทันนะครับ ใครที่คิดจะเข้ามาดันนี้ก็อย่าลืมต่อ VPN มาด้วยนะครับหรือไม่ก็ ทำไม่ไหวจริงๆก็ไปยืนขอบๆเอานะครับ คนมันเยอะนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย